สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ member ที่น่ารักของเราทุกๆท่านด้วยนะครับเนื้อหาในวิดีโอนี้ครับผมจะมาประกาศรางวัลผู้ชนะ top ยี่สิบ ของเราในการแข่งขันเทรดมาราธอนในรอบที่หนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบหกนะครับวันที่ผมประกาศอยู่นี้ก็คือวันแรกที่เรานั้นเริ่มต้นเทรดในมาราธอนในรอบที่สองนะครับหลายๆคนก็อาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเอ้ยทำไมรอบนี้ประกาศผลช้าจังเพราะปกติวันที่สิบหรือว่าวันที่สิบเอ็ดนั้นผมก็ประกาศผลแล้วนะครับอันนี้ผมต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าผมนั้นเป็นไข้หวัดสองรอบด้วยกันในเดือนนี้นะครับก็เลยทำให้ผมนั้นแทบจะไม่ได้ทำงานนะครับเนื่องจากว่าผมนั้นเป็นคนที่คอยตรวจเช็คทุกทุกอย่างแล้วก็เป็นคนอนุมัติในการโอนเงินอีกรอบหนึ่งนะครับและทีนี้ผมก็ไม่สบายเรียกได้ว่าเป็นไข้หวัดสองรอบติดกันเลยก็เลยทำให้ทุกอย่างนั้นล่าช้าไปหมดเลยนะครับอันนี้ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับและทีนี้ครับเราเรามาดูผู้ชนะ top ยี่สิบ ของเรากันดีกว่าว่ามีใครบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นรหัสสมาชิก Uhas ทั้ง ยี่สิบ อันดับของเรานะครับในตอนที่ผมอัดวิดีโอนี้นะครับก็มีผู้ได้รับรางวัลไปแล้วนะครับจำนวน สิบเจ็ด คนด้วยกันมีผู้ชนะอันดับหนึ่งที่เรานั้นจะไปมอบให้ถึงที่บ้านนะครับแล้วก็มีสองท่านด้วยกันที่เราติดปัญหาในเรื่องของการโอนเงินอันนี้เดี๋ยวก็จะมีทีมงานติดต่อไปหลังจากนี้นะครับอันนี้ก็คือผู้ชนะของเราทั้ง ยี่สิบ อันดับนี้แต่แน่นอนครับว่าเพื่อความโปร่งใสในการแข่งขันเนาะผมก็เลยสัญญาว่างั้นเอาแบบนี้ top สามของเรานะครับจะมีการโชว์ My FX Book ให้คุณผู้ฟังได้เห็นว่าคนที่ได้ top สามของเราเป็นคนที่สามารถที่จะชนะการแข่งขันด้วยฝีมือจริงๆเพราะหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นกรณีของลอตเตอรี่มาแล้วเนาะมีการจ้างหน้าม้าบอกว่าถูกหวยบ้างหลายๆคนก็คิดว่า Uhas นั้นมีหน้าม้าหรือเปล่านะครับมีการเซตคะแนนของตัวเองขึ้นมาหรือเปล่าไม่มีนะครับเราก็เลยแสดงความโปร่งใสเห็นว่า top สามของเราเนี่ยเรานั้นมอบรางวัลให้กับผู้ชนะที่มีคุณสมบัติที่ทำผลงานได้ดีที่สุดจริงๆเราไม่มีการจ้างหน้าม้ามา make up ว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้ซึ่งมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับเราก็เลยมีการโชว์หน้า My FXBook Top สาม ให้กับคุณผู้ฟังได้ดูด้วยทำไมเราไม่โชว์ My FXBook ทั้งหมดเลยอันนี้ก็พูดตรงๆนะครับว่าข้อมูลเยอะมากจริงๆครับเราก็เลยขอโชว์เฉพาะ top สามเนื่องจากว่า top สามนั้นเป็นรางวัลที่ใหญ่เนาะก็คืออันดับที่สามเนี่ยเงินรางวัลสูงถึง สามหมื่นหกพัน บาทเลยนะครับและรางวัลที่สองเงินรางวัลสูงถึง เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยและรางวัลที่หนึ่งนะครับเงินรางวัลสูงถึง สามแสนหกหมื่น บาทเลยนะครับเราก็เลยคิดว่าอืม top สามเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเงินรางวัลค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับเราก็เลยมีการโชว์อันดับ top สามแล้วกันเพื่อแสดงความโปร่งใสว่าทุกๆคนที่ติดอันดับหนึ่งในสามเนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะได้รับรางวัลจากเราจริงๆครับและคนที่ได้ top ยี่สิบ ของเราทุกๆท่านก็จะได้รับของขวัญจากเราเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ My FXBook เริ่มตั้งแต่อันดับที่สามแล้วก็อันดับที่สองแล้วก็ไปอันดับที่หนึ่งกันนะครับเราก็จะมีภาพ My FXBook ให้กับคุณผู้ฟังดูด้วยนะครับแล้วก็มี การเปิดให้กับคุณผู้ฟังดูด้วยที่เป็นหน้าบันทึกวิดีโอนะครับ คุณผู้ฟังสามารถที่จะกดวิดีโอให้มันช้าลงได้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังดูไม่ทัน เนื่องจากว่าผมนั้นจะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนหน้าอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับวิดีโอของเรานะครับ ก็จะมีการปรับหน้าค่อนข้างเร็วนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากดูแบบช้าๆ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะปรับความเร็วของวิดีโอนี้ได้ หรือสามารถที่จะกด stop วิดีโอได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราขอเริ่มอันดับที่ สาม กันก่อนแล้วกัน เป็นอย่างไรบ้างครับ อันดับที่ สาม ก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปอันดับที่ สอง กันครับ อันดับที่สองก็เรียกได้ว่า โอ้โห ผลงานนี่สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่หนึ่งกันครับ อันดับที่หนึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหผลงานเนี่ยสุดๆไปเลยนะครับอันนี้ผมขอเล่าประสบการณ์ของตัวผมเองเลยแล้วกันเนื่องจากว่าผมนั้นติดตามการแข่งเทรดรอบนี้ค่อนข้างใกล้ชิดมากนะครับเนื่องจากว่าเรามีระบบ Copy Trade ขึ้นมาด้วยและการแข่งขันในรอบนี้นะครับก็เป็นรอบแรกของ Uhas ด้วยนะครับที่มีการแข่งขันยาวนานกันกว่า สี่สิบห้า วันหรือว่าหนึ่งเดือนครึ่งกันเลยทีเดียวครับการแข่งขันในรอบนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าสูสีเบียดกันอย่างเมามันมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังติดตามเนาะเรียกได้ว่าโอ้โหอันดับเนี่ยวิ่งกันแบบระนาวเลยครับใครพลาดเนี่ยร่วงอย่างเดียวเลยครับเพราะการแข่งขันในรอบนี้เทรดกันอย่างเมามันเลยทีเดียวหลายๆคนคิดว่าอันดับที่หนึ่งต้องยัดหลอดอย่างเดียวอันนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าไม่ใช่นะครับเพราะจากที่ผมติดตามมาเนาะหลายๆคนก็ยัดหลอดปุ๊บพลาดปุ๊บอันดับหลุดปั๊บเลยทีเดียวครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์ sniper และกลยุทธ์หลายๆกลยุทธ์ทีเดียวถ้าใครติดตามการแข่งขันหรือว่าติดตามอันดับเรียกได้ว่าการแข่งขันในรอบนี้ของเรามันมากจริงๆครับเนื่องจากว่ามีผู้เข้าร่วมส่งเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยกว่า สามพัน บัญชีเลยทีเดียวครับและในการแข่งขันมาราธอนในรอบที่สองของเราก็มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกว่า สามพัน บัญชีเช่นเดียวกันครับเรียกได้ว่าความสนุกจะไม่จางหายไปอย่างแน่นอนครับผมเชื่อว่าในการแข่งขันรอบนี้ก็คงสนุกเช่นเดียวกันและสำหรับคุณผู้ฟังที่ยังไม่สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับยังไม่สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเทรดกับเราได้ไม่ต้องหมดกำลังใจครับเพราะว่าการแข่งขันเทรดของเรานั้นในเวทีการแข่งขันมาราธอนนะครับเราจะแข่งขันกันทั้งหมดสิบรอบอันนี้เพิ่งเริ่มรอบที่สองเองนะครับยังเหลืออีกแปดรอบให้คุณผู้ฟังนั้นได้ร่วมสนุกไปกับเราถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเข้าร่วมสนุกกับเราสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยนะครับที่ ไลน์ at Uhas Thailand นะครับเราก็มาพูดคุยกันเนื่องจากว่า Uhas นั้นไม่ได้มีแค่การแข่งเทรดเพียงอย่างเดียวนะครับนอกจากนี้เรายังมี rebate คืนค่า spread ให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็ยังมีบริการ Signal ที่เรานั้นได้ร่วมเป็น partner กับสุดยอดเทรดเดอร์ต่างประเทศเพื่อให้คุณผู้ฟังนั้นสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือในการเทรดที่ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เช่นเดียวกันครับบริการทั้งหมดที่ผมเล่ามานั้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้พบเจอกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านในพื้นที่สมาชิกของเรานะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังจนถึงตรงนี้ครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากกด subscribe พวกเราด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ
ยู แฮส ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด